สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม The Legend of Dragoon นะครับ เป็นเกมยุค สองพัน เนาะ เกมก็คล้ายๆ Final Fantasy อะครับ เป็นซีรีส์ของค่าย Sony เนาะ ผมชอบมากเลย แจ่มๆ แต่ก็คงเล่นไปถึงชั่วโมง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือเป็นโปรเจกต์เก่าที่จะทำให้จบ จบแน่นอน ไม่ต้องกลัว รอบนี้จบ เพราะว่าเล่นผ่าน Java คือไม่มีปัญหา ผมลอง test ไปหน่อยหนึ่งละ ก็คือ save ไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเล่น part เนี้ยจะเล่นประมาณไม่เยอะครับ test แล้ว test ก่อน แล้วก็ส่วนอ่ามันจะมีบางช่วงที่ผมอาจจะไปนอกรอบ แต่ว่าคงไม่ได้ไม่ได้ทั้ง stream หรือไม่ลงคลิป มันจะเป็นแบบพวกแบบ part ในการเก็บเลเวลนะครับ ก็สักห้าเลเวลอะไรเงี้ย ก็เดินวนมอนไปไม่งั้นมันช้าแน่นอน คือถ้าอัดไปมันมันน่าจะช้า ก็เลยคิดว่าแบบอันนี้บอกให้เข้าใจก่อนว่าผมจะมานั่งเก็บเลเวลด้วย เพราะว่าเกมนี้คือค่อนข้างที่ต้องฟาร์มนิดนึง แล้วก็อาจจะลืมๆบ้างว่าเดินไปทางไหนก็ขอโทษด้วย เพราะว่าไม่ได้ดูบทสรุปแล้วก็ไม่ได้ทำการบ้านมาเลย ก็อยากเล่นมากๆ แล้วก็อยากอัดไปเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องแบบเออโอเค อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นส่วนของผมปรับ option ไปแล้ว จริงๆมันเล่น โฟร์ เค ได้แต่ว่ามัน lag ครับ โหมดก็มีโหมดเดียวนะครับ เป็นก็ใส่ชื่อด้วยครับ ใส่ไม่ได้เล่น speedrun เนาะ เรามาดูฉากกันดีกว่า ก็มันไม่ได้เต็มจอนะ cutscene นะครับ มันไม่ใช่ remaster ต้องพูดว่ามันไม่ใช่ remaster เนาะ มันก็เลยไม่ได้เต็มจอแบบนี้นะครับ อย่าคิดมาก เออ เกมเก่าแล้ว คือผมไม่ได้ซื้อ พี เอส ห้า ไง มันก็เลยเอามาเล่นไม่ได้ นั่นแหละ ผมลืมไปหมดแล้วในเรื่อง ลืมแบบลืมเลย เนี่ยได้เล่นก็บุญแล้วอะเกมเนี้ย หาวิธีที่จะเล่นได้เล่นอะประมาณเป็นปีหลายปีแล้วอะคือกลัว save หลุดบ้าง กลัวจะภาพเดิมบ้างอะไรเงี้ย ผมเล่นแบบ คือ save จำได้นะ ไอที่อัดเมื่อสิบปีก่อนอะผมเล่นสี่รอบนะเว้ย save หายสองรอบ save หายสองรอบ แล้วก็เปลี่ยนคอมหนึ่งรอบ แล้วก็เหมือนกับว่าโปรแกรมมีปัญหาหนึ่งรอบ
Great Commander,
ก็ save หาย แหละ
this way.
เออ ก็มันจะมีทั้งญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็เลยเลือกภาษา อังกฤษมา
So this is her.
เพราะว่าพอรู้เรื่องบ้าง ถ้าเลือกภาษาญี่ปุ่นก็คืองงแน่นอน ส่วนใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องนะ แนะนำให้ไปดูสรุปใน YouTube เลย อันนี้คือผมอาจจะแปลผิด เพราะว่าไม่ได้แน่นภาษาอังกฤษขนาดนั้น อันนี้ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ จะพูดเยอะนิดนึงนะ ตอนเอ่ออาจอาจจะขอโทษด้วยช่วง
Hmm,
cutscene
indeed.
แรก เพราะอาจจะพูดเยอะนิดนึง
Put her in custody.
เพราะว่าเราจะคุยให้เข้าใจกันก่อนว่า ผมอ่าอยากเล่น
Is this really necessary?
เฉยๆ
It is His Majesty Emperor Noel's command
นะครับเหมือน Final เก้าอ่ะ อยากเล่น นะครับ
to take that girl into custody.
อ่ะผมจะไม่ spoil นะ ผมจำได้ว่าสองคนนี้เป็นใคร
Who is she? That is not your concern.
จำได้จำได้ เพราะว่าเล่น ถามว่าเล่นจบไหมเหรอ ผมเล่นจบสองรอบเว้ย Final เก้าจบเยอะสุด เก้ากับแปด เจ็ด แปด เก้า สิบ จบเยอะสุด แต่อันเนี้ยจบสองรอบ เพราะแต่ก่อนคือเล่นเกมยาวๆแบบเนี้ย มันสบายกว่า แล้วส่วนมากผมเล่นอยู่สองสามเกมเอง Pepsi Man อะไรอะ Pepsi Man Rockman อย่างเงี้ย แล้วก็เกมแนวภาษา puzzle อย่างเงี้ย แล้วนอกนั้นไม่ได้เล่นอย่างอื่นเลย แล้วก็มาจับคอมก็เล่นพวก Ragnarok ละ King of King อย่างเงี้ย อันนี้จำได้ครับ ชื่อโรส บอกชื่อมันไม่ได้ spoil เนาะ บอกชื่อไม่ได้ spoil ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยบังคับค่อนข้างยาก แล้วผมใช้คีย์บอร์ด ฉะนั้นคือถ้า combo ไม่ติดหรืออะไร อย่าแปลกใจนะครับ มันมีการกด skill combo ด้วยนะ อย่างหงุดหงิด ใครที่เล่นมาแล้วอย่างหงุดหงิด ขอขอโทษด้วยนะครับ และสาเหตุที่ผมไม่ไลฟ์ เพราะว่าผมน่าจะนั่งฟาร์มนานด้วย ผมอยากจะตัดเอา แล้วก็มาลงทีละ part ทีละ part ให้มันจบ เดานะ มีประมาณ สามสิบ part ได้ เดา พยายามจะทำให้จบภายใน สามสิบ part หรือ ยี่สิบ part ให้ได้ Final เก้า ผมว่ามันสั้นเพราะว่าผมเล่นเยอะมากๆ แต่ Legend of Dragoon เนี่ย จบแค่สองรอบ ฉะนั้นคือยังต่ำ ยี่สิบสามสิบ part แน่ๆ ถ้า part ละครึ่งชั่วโมงอ่ะ อาจจะเลยไป สี่สิบ part แต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบ part นี้อาจจะเอาสั้นหน่อย เพราะว่าเราจะมาคุยเรื่อง อ่า เรื่องที่ผมมาเล่นเกมนี้ก่อน Final แปด แค่นั้นเลย เอ้ย นายเป็นใคร ฉันถามว่านายเป็นใคร ตอบฉันมา เฮ้ย ทำอะไรของนายเนี่ย ถามแกว่าชักดาบออกมาทำไม ไอ้เปรต เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย มันตัวอะไรวะ ดาบมันบอก โอ้ย มันจะฆ่ากูแน่นอน หนีก่อน นี่ ดูเกมยุคสองพันนะครับ ดูดิ เชื่อผม ผมดวงดีมากเลยเว้ย ที่ฝรั่งมันสอนแบบ สอนแล้วก็ให้ลายแทงมา ไม่งั้นคือหาโหลดไม่ได้นะ มันมันมีดิสหนึ่งถึงสี่ ถ้ามัน monster อะไรวะน่ะ มันมาแล้ว โอ้ย เออ เอาวะ แปล แปลแบบ เอ้ย เธอเป็นใครอ่ะ เงียบๆ ถ้าไม่อยาก ถ้าไม่ ถ้าไม่อยากตายก็อยู่เฉยไว้ เอ้ย ผม ผมว่าผมแปลอย่างเงี้ย แม่งน่าจะสี่สิบ part เอาเป็นว่า ไปดูสรุปเอา ดีกว่า เผลออ่าน ขอโทษด้วยครับ เผลออ่าน ขอบใจที่ช่วยฉันไว้ เอาอีกแล้ว เมื่อกี้มันอะไรวะนะ มันคือมังกร มังกรเงี้ยเหรอ แล้วมันมาตรงนี้ได้ยังไง กลับไปที่หมู่บ้าน ตอนนี้หมู่บ้านกำลังโดนมังกรโจมตี หมู่บ้านเหรอ ไหนเอ่อ พูดถึงเรื่อง พูดถึงหมู่บ้าน ซี ซี อะไรวะ ผมอ่านชื่อเฉพาะไม่ค่อยออก โทษครับ เอ้ย แต่ตรงนั้นมีทหารอยู่นะ เออ เดี๋ยวค่อยถามแล้วกัน ไปก่อนแล้วกัน เจอกัน ตั้งแต่หมู่บ้านฉัน โอ้ my god bro ผู้ชายคนนั้น หรือว่า หรือว่า น่าจะ ผมน่าจะแปลผิดว่ะ น่าจะแบบว่า เอ้ย ทางนั้นเป็นทางที่ โอ้ย นั่นมันบ้าอะไรวะน่ะ หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะ ผมวิ่งก่อน วิ่งกดตัวดี แต่ผมซ้อมเล่นถึงเนี่ยแหละ ถึง ถึงตรงเนี้ยแล้วก็จบเลย คือลองทรงลองเซฟเรียบร้อย นี่เนี่ย อ้อ เอ้ย หยุด เฮ้ โรเยอร์บอกว่า เป็นทหารของหมู่บ้านนี่เหรอ โชว์ดิว่ามีอะไรเจ๋งๆบ้าง ไอ้หุบปากไอ้เปรต มาทำอะไรที่นี่ ไม่จำเป็นต้อง รู้ว่ามันทำอะไรอะ กองทหารมาทำไมที่นี่ อ่า เป็นเรื่องของธุรกิจนะ ไม่ต้องสน เดี๋ยว เออ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเองก็ตายแล้ว ไอ้เปรต โอ้ย อย่า อย่าแปลเลย มันเปิดก่อนวะ เปิดก่อนได้เปรียบ เนี่ยมันต้อง combo เห็นปะ ผมจะไม่ล็อกจอนะครับ หรือมันมันล็อกจอได้แต่ผมไม่ไม่ล็อกนะ หมุนจอได้แหละ เนี่ย combo ไม่ติดละ ถ้า combo ติดอะคือตายเว้ยมันก็เสียเลือดฟรี หนึ่ง turn จะบอกว่าถ้า combo ติดอะ มันจะเก็บเกรดด้วยอันนี้อธิบายให้ คนดูเข้าใจก่อนเกมเนี้ยคือถ้า combo ติดเมื่อกี้ครับ มันจะ มันจะได้ skill point มา แล้วก็พอเก็บเกรดมันจะแรงขึ้น ประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะ advance ขึ้นแบบกด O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  อย่างเงี้ยเหมือน audition เลย ครับ แบบ O แล้วก็มีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยแต่ผมแบบ ปุ่มมันอะ ปรับไม่ได้เว้ย ประเด็นคือปุ่มปรับไม่ได้ ผมต้องหาปุ่มเองซึ่งผมยังเล่นไม่ถึงตรงนั้นผมเล่นถึงตรงนี้ เซนน่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กของดานะครับ คือ อะไรถามว่าเห็นเซนน่าไหมเนี่ย พูดอะไรถึงเซนน่าน่ะ เซนน่าก็คือคนในถ้าย้อนไปดูในที่ผมพูด ช็อตนั้นอะมันจะมีผู้หญิงอยู่ save save ไปก่อนแล้วกันอ่ะเวลา save นะครับเดินเข้าไปได้ยินเสียงใช่ไหม สมกับเป็นเกมเก่าแล้วมันจะมีให้ขึ้น save โอเคถ้าเราออกจากวงเนี้ย อันนี้ผมมาแบบครึ่งชั่วโมงก่อนนะ part ต่อมาอาจจะเป็นชั่วโมงนึง ให้รู้ว่าเล่นไว้ก่อนอ่ะ อ่ะกดตัว W เดี๋ยวก็ชินปุ่มครับเนี่ยมันจะขึ้น save ไหมล่ะเห็นปะ มันจะไม่ขึ้น save ละ นี่คือ มาแบบ uncut เลยเดี๋ยวออกจากหมู่บ้านเนี้ยพอละ น่าจะครึ่งชั่วโมงพอดี ฮัลโหล เอ้ย แข็งใจไว้ อันนี้ก็แปลแปลแปลไปก่อนแล้วกัน เออเอาครึ่งชั่วโมงให้คุ้มเลย เอ้ยเสียง ดานี่นะ ทางนี้ทางนี้ คนแก่ น่าจะดูแผลครับ เอออ้าว พารอแบบเหนื่อย เรียบร้อย เอาตัวเซนน่าไปแล้ว ชาน่าเปล่าวะ เออมันอ่านว่าชาน่าไม่ใช่เซนน่าครับโทษ ชาน่าโทษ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 ขอโทษชาน่า เดี๋ยวคนเก่งอังกฤษผมโดนแล้วนะผมโดนแล้วนะเขาชื่อชาน่าครับ อันนี้หัวหน้าใช่ไหม ลองหัวหน้าแล้วกัน commander เออหัวหน้า เอาตัวชนะไปไว้ที่ไหน ชนะเหรออ๋อไม่ต้องห่วง หมายถึงผู้หญิงคนนั้นเหรอ เออก็ไปที่คุก เออไปที่คุกแล้วกัน prison มันแปลว่าคุก เออคุกใกล้ๆนี่แหละ เออ เซอร์ไพรส์ปะล่ะ เออรู้สึกเซอร์ไพรส์ปะล่ะเออ เดี๋ยวจับไปอยู่ที่นั่นด้วยเลย เออก็ที่มาโจมตีเนี่ยก็อยากได้ตัวชนะแหละ อ่ะไปลงนรกไส้เปรต เอาละ ผมว่ามันต้องมีฮิวแน่เลยอ่ะผมพาลูกน้องก่อน อุ้ย สาม ไอไอบอสเนี่ยผมว่าตีแรงเว้ยประมาณหกเจ็ดเอา ไม่มันมีมันมีท่าอีกท่าหนึ่งที่ผมจำได้นะ มันมีมันมีอยู่ท่าหนึ่ง อ้าว เนี่ย โอ้ นี่นี่เนี่ย เนี่ย buff damage ฟันสิบ damage ปะอ๋อหก เออถ้าสิบ damage มันมันเบอร์ไป โอ้ มันกดยากนะเว้ย ผมพูดตรงๆ เห็นอย่างเงี้ยคือผมยังไม่ชินเว้ย ฮิวปะอ่า ฮิวสี่ตีไปเลย คือคือยังไม่ชินเว้ย part แรกมันอาจจะหงุดหงิดคนดูหน่อยนะ part แรกอาจจะหงุดหงิดคนดูนะครับเรื่องการ combo เรื่องอะไรผมผมยังไม่ช่ำขนาดที่แบบว่าคือไม่ได้เล่นบ่อยอะ รอผมเล่นบ่อยอะ แล้ว combo หลุดอะแปลกๆอะ อันนี้แปลกๆจริง อันนี้เลือดมันเหลืองอะใช่ไหม คือวิธีการดูเลือดมอนอะง่ายๆเนี่ยถ้าเลือดแดงเนี่ยจะตายแล้ว combo น่าจะสามครั้งนะผมว่าสามครั้งก็คือไอ้ commander ตายเลย เออ level up ผม เกมเนี้ยจำได้ว่า level up อะเลือดไม่เพิ่มเว้ย ตรงเนี้ยมีกล่องหนึ่ง นี่จำได้แบบจำได้อะ สมัยแบบสิบปีที่แล้วอะ ผมว่าถึงเลยประมาณแปดเก้าปีในช่องอะ เล่นไม่จบเว้ย โคตรโคตรแบบโคตรหงุดหงิดเลยอะแบบ ต้องมานั่งเล่น speedrun เอาเพื่อที่จะมาถึงที่เดิมอะ มันมันเหนื่อยเลยเว้ยเพราะว่ามันแบบมันต้องมานั่งฟาร์มด้วยอะ อ่ะโอเคแล้วก็ หาของ เนี่ยมันจะมีอยู่ อุ้ย frame rate มันจะ drop ๆหน่อยนะครับ เล่นใน Java ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว มันไม่มีกล่องนะครับ เอาไปเลย ก็คือเราต้องเดินทางไปในคุกนั้น หลังๆมันจะไม่บอกแล้วว่าให้เราไปไหน ชาน่า เออ นี่มันทำแบบฉากสวยจัดเลย ผู้หญิงที่จับมาอยู่ไหน เอาละ ชายในผ้าคลุมว่ะ เออถ้าแต่ต้องเลยแตกแน่นอน อย่าลองของ แห่งเดือด เฮ้ยเกะกะไอ้เป็ด เรียบร้อย โอ้โหเฉย อ้าวเราต้องผ่านป่าก่อนนี่ว่า ไอ้ป่านี่ผมจำได้แล้ว อันนี้พ่อค้าใช่ไหม เออ ซื้อบางอย่าง เนี่ยไอเทมมันก็จำกัดไว้สามสิบสองเห็นปะ เรามีตังค์อ่ะซื้อซื้อยามาหนึ่งขวด ลองซื้อดู ผ่านป่านี้แล้วกัน โหแล้วคอมโบแบบ ยาวมาด้วยดิ อุ้ย นี่คอมโบไม่ติดแม่งคือแบบ อะไร หนึ่ง คอมโบยากจัด กูคิดถูกปะเนี่ย มันเบาอ่ะ คือท่าแรกมันแรงกว่า ไอ้โต้งแม่ง โอเค มันเบาอะแต่ว่าแบบข้างหลังมันจะแรง เราต้องเล่นไป เนี่ย เล่นแบบ hardcore mode ดูดิ ดูดิ ดู อี พี ดิ ว่าผมว่าผมฮิวก่อน เล่นแบบ hardcore จัด ผมยังไม่รู้เลย item บาง item อะนอกจากฮิวอะอ๋อ ใช่ ถ้าลูกศรเป็นสีแดงอาจจะเจอมอนจำได้ อี เอ็กซ์ พี แบบมอนแม่งแบบ เฮ้ย เริ่มช่ำ อี เอ็กซ์ พี มอนแบบนิดเดียว เออ อันนี้เหมือนเล่น hardcore จริง เพราะว่าถ้าผมไม่ได้เปลี่ยน skill อะถ้าผมไม่ได้เปลี่ยน skill อะมันง่ายกว่านี้ สอง combo ก็คือแรงกว่า อย่างที่บอกครับ เก็บ skill ยากๆดีกว่า เออสามแล้วครับ เหมือนเล่นเกมกระดาน อันนี้ออกออกจากป่าแล้ว ออก เดี๋ยวจกซู อ่า ยี่สิบ จี เอาหมด เอาหมด นี่ไปทางนี้ นี่ไปทางโน้น ก็ทางนี้ เช็ค เช็คมอนได้ ได้มายี่สิบสองละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารวมพูดอีกก็น่าจะเยอะกว่านี้ เออ เดี๋ยวเราตัดส่วนอื่นด้วย อืม ใช่ มันเนี่ย มันมีเรื่องของการสะท้อนด้วย ผมยังไม่รู้เลยตัวไหนตัว โอ อ่ะ เอ้ยเริ่มช่ำว่ะ เริ่มเริ่มแรงแล้วครับ กดได้บ่อยๆมันจะเริ่มแรงแล้ว เออจำได้ครับ เที่ยวในป่า เอ้ยทางนี้ทางนี้ เฮ้ยพล็อตเรื่องแบบอนิเมะจัด ไป เอาล่ะ ถึงแล้ว ไปไปสุดท้าย โอ้กดเร็วไปกดเร็วไป เอาละเดี๋ยวเติมเลือดให้เต็ม สวย เอาละครับก็ถึงเวลานะครับ วันนี้ก็ปากหอมคอเนาะ part แรกก็อย่างที่บอกคือมาทำความเข้าใจกับคนดูก่อน แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ bye